ต่อกันครับกับ Starcraft 2 Wings of Liberty Campaign เนาะระดับยากสุดนะครับ จริงๆมันเป็นด่านที่ไม่ควรจะมีก็ได้เนาะมันเป็นด่านหนึ่งในตัวเลือกของโนวานะครับ ตอนที่เราเข้าไป ช่วยโนวาเนาะจะให้เลือกระหว่างโนวาหรือทอชนะครับ ก็ผมเลือกเป็นโนวาแต่ว่าเราจะมาไล่เก็บตกด่านที่เราไม่ได้เล่นกันนะครับ ที่มันเป็นด่านตัวเลือกนี่แหละทำให้ครบเลยเพราะว่า มันยังจบไม่บริบูรณ์เกี่ยวกับการทำ achievement จบระดับยากสุดทุกด่านนะครับ ผมก็เลยจะเล่นเรียงด่านเลยแล้วกันเนาะ ก็ไล่ไปนะครับ นี่เป็นด่านย้อนความนะ ถ้าหลายคนตามผมทันเนาะแต่ถ้าใครตามไม่ทันก็แนะนำดูเรียงชื่อตอนจะเข้าใจกว่านะครับ อ่ะ ก็แน่นอนทอชเองเนี่ยเขาจะใช้เป็นปืนเขาจะยิงเร็วกว่าเนาะก็เป็นเหมือน Assault Rifle เขาจะไม่ใช่ sniper damage จะเบากว่าแต่ยิงรัวกว่านะครับแล้วก็จะไม่มี skill snipe เหมือนโนวาแต่ว่าเขาจะมาแทนที่ด้วย skill Mind Blast นะครับ ระเบิดสะกดจิตนะฮะระเบิดจิตใจทำให้ stun ชั่วคราวอะไรอย่างนั้นเป็นต้น จังหวะที่ stun ก็ ยิงฟรีไปครับ อะไรอย่างนั้นนะฮะ แล้ว skill ใหม่ที่เพิ่งมาใหม่เมื่อกี้ชื่อว่า Psi Shield นะครับเป็นเหมือนโล่ซับ damage ชั่วคราวเนาะไม่น่ากดใช้เลย มือลั่นนะครับภารกิจด่านนี้ก็ทำลายฐานเราจะพาทอชแหกคุกนะตอนนี้เขาอยู่ในคุกนะฮะเขากำลังจะแหกคุกก็ไปทำลายตัวประตูหลักประตูทางเข้าคุกเนี่ยครับเพื่อจะออกไปนะฮะ ฝ่าไปได้แล้วก็จะมีกองทัพเรนอคอยสนับสนุน support เพื่อช่วยเหลือทอชออกไปอยู่นะครับ อารมณ์ด่านนี้จะค่อนข้าง มีกลิ่นอายของ MOBA มาเต็มมากๆเลยนะฮะ ให้ medic heal ไปครับ แล้วระดับยากสุดมันก็ไม่ค่อยปราณีผู้เล่นสักเท่าไหร่แหละอย่างที่เราเข้าใจกัน ผมก็จำเป็นที่จะต้องค่อยๆเล่นนะตอนนี้เรายังไม่มี skill heal ตัว Energy เนาะ Energy นี่ลดเร็วมากเลยนะ mana ลดเร็วแต่ว่าเติมช้ามากก็ค่อยๆเล่นแล้วก็รอเพื่อนๆเอาแล้วกัน
Not enough energy.
เห็นอย่างนี้ผมก็รักตัวเองนะฮะ <laughs> ตายง่ายมากบางทีเราตายไม่รู้ตัวเลยอ่ะมันจะเป็น feeling ประมาณนั้นเลย โอเคเดี๋ยวต้องหาจังหวะเข้าไปเก็บ turret ครับเพราะเขาเป็น detector เนาะสามารถตัวจับตัวหายตัวได้นะตัว cloak
Our allies
นี่หลายคนน่าจะเข้าใจตรงกันแล้วเปิดไมค์นะเนาะ อ่ะจังหวะนี้แหละอ่ะ ระวัง Hellion ครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจตอนไหนนะฮะจำไม่ค่อยได้แล้วด่านนี้ผมเล่นเป็นเวลาผมเล่นทุกครั้งเล่นแคมเปญนี้เมื่อไหร่ครับทุกครั้งที่เล่นก็จะเล่นไปช่วยโนวาตลอดเลย ทอสนี่เล่นไม่ค่อยบ่อยนะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจะมี skill อีกอันหนึ่งครับที่สามารถ ฟื้น energy ได้โดยการดูดพลังชีวิต ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ได้ energy ขึ้นมายิ่งเพื่อนมีเลือดเยอะเท่าไหร่ยิ่งได้เยอะเท่านั้นนะฮะ ตอนนี้ผมทำลายตัว Tech Reactor ไปเนาะมัน
Our allies are being attacked.
จะได้สร้าง เขาเรียกนะมันจะได้สร้าง Raven ไม่ใช่ Raven สิ Siege Tank ไม่ได้ จะสร้างได้แต่ Hellion นะครับ ซึ่งก็จะดีต่อการที่จะ กำจัดมันเนาะเพราะถ้า Siege Tank มันยิงแรงนะฮะโดนหลายตัวด้วย กำลังผมหายหมดเลย เองไม่ไหวหรือโอ้ยระวัง
Our allies Are being attacked.
ถ่วงให้ถ่วงให้ อ่ะแล้วก็พยายามที่จะ ยิงตัว factory ให้พังก่อนนะครับมันจะได้ไม่ต้องสร้าง unit เพิ่มเนาะเพื่อนเราก็พยายามดันมาอยู่ ดูลำบากลำบากเนี่ยเมื่อกี้อุตส่าห์ตัดกำลังไปให้หน่อยนึง มาอีกคันละ ยิงไล่มันแล้วก็ล่อมันออกมาครับ ขอบที่เราเข้าใจว่าเหมือนเป็นขอบที่ตัว detector ทำงานแล้วก็เห็นเรานะขอบของระยะการมองเห็นของ turret นั่นเอง เราก็จะเก็บมันก่อน โอเคเรียบร้อย
Good work, Tosh. We're pushing on toward the front line.
แค่นี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของเราแล้วฮะเลนเราก็จะส่งกำลังเสริมมานะครับจะมี SCV มาคอยสร้างฐานตรงนี้เป็นเหมือน checkpoint ต่อไปอะไรเงี้ย แล้วก็อุ๊ยนี่ไงกำลังจะพูดเลยเจ้า Ghost ปล่อย EMP ใส่นะครับ ทำให้ดำ mana เราหมด Energy หมดนะครับก็เลยได้ skill ใหม่มา เติม Energy จากเพื่อนผมจะใช้ส่วนใหญ่มักจะใช้กับเจ้าตัวที่มีเลือดเยอะที่สุดเนาะอย่าง Marauder นะฮะเป็นต้น เราก็จะได้ Energy มาเกือบครึ่งเลยนะต่อการใช้หนึ่งครั้งซึ่งมันกดใช้ได้ตลอดนะ ขอแค่รอ cooldown เต็มไม่มี mana หมดไม่มีอะไรนะ ใจเย็นสหายครับ Siege Tank อัดรัวๆมัวแต่โม้ไม่ได้เลย เอาละ ไป Ghost ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดจะมี Siege Tank นี่ไง เอา Siege Tank แบบ Siege Breaker ไปเลยนะฮะ Siege Elite
Our allies are being
อยากเอาอ่ะ โอเค มันไม่เกรงใจผู้เล่นจริงๆมี turret อยู่ข้างหน้านะครับ stun turret ก่อน เดี๋ยวรอ SCV เข้ามาอุ๊ยแป๊บเดียวครึ่งหลอด คุณพระ ดีถ้าเราเปิดโล่ barrier ไว้นะครับโอเคตอนนี้มันก็ไม่เห็นเราละผมจะเข้าไปเก็บ Siege Tank
Tosh, you're nearing the first military cell block now. Releasing the prisoners might buy us some allies.
แบบนั้นครับ มี SCV พยายามจะมาซ่อมปล่อยมัน มาสู้ damage เราไม่ได้นะ ผมต้องกลับไป re energy ก่อน
Our allies are being attacked.
โอเค แล้วก็ ช่วยเพื่อน ระเบิด barrier ตรงนี้ ระเบิดบังเกอร์ก่อนนะฮะ ระวังนิดนึงมากันเยอะชอบ เอาไปอีก นั่นแหละครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีภารกิจเสริมข้างบนนะครับนี่ช่วยนักโทษเนาะมันจะมี spawn โบนัส unit พิเศษอะผมว่าช่วยก็ดีเลยนะ ถ้าเป็นระดับต่ำกว่ายากสุดประมาณระดับ normal นี่ไม่ต้องก็ได้นะครับวิ่งข้ามได้เลยแต่พอเป็น hard หรือว่าระดับยากสุด brutal ตัวเนี้ย ผมว่ามันค่อนข้างดีเลยนะ แบบว่าต้องมาเลยอ่ะมันจะถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ความรู้เก่าเลยนะครับไม่แน่ใจนี่ไงมันเป็นที่จอดของพวก Diamondback เนาะ
Our allies are being attacked.
เราก็จะ spawn Diamondback ตลอดนะครับไปช่วยกันสู้ ระวังระวัง Siege Tank stun ไว้ เก็บมันก่อนแล้วถอยก่อนผมไปเติม energy ก่อนจริงๆผมควรไปอยู่แถวๆนั้นก็ได้นะ นอกระยะ เราจะลาก medic มาให้มา heal เราต่อเนื่องครับ อย่ามาสองตัวสิ แล้วแต่แกแล้วกัน นั่นแหละเหลือตัวเดียวพอ
Our allies are being attacked.
ขอบใจ แล้วก็ stun ยังไงให้โดนเยอะสุดให้ตายเถอะ ออกวง ล่อเข้าล่อออกนี่แหละครับ
Our allies are being attacked.
หรือเราจะเข้าไปเก็บ turret ก่อนก็น่าจะไม่เร็วนะ ผมแค่ขี้เกียจนะครับ โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บประตูคุกเปิดนะครับใช่
Nice work, Tosh. Freeing those prisoners will really help us out.
เยี่ยมมาก ทอช นักโทษเหมือนจะมาช่วยเราเลย แน่นอน มาครับ ไหน spawn หรือยังนี่นักโทษมันจะวิ่งขึ้นไปมันจะไปนั่งยานนะครับไปนั่ง Diamondback เนาะ นั่งรถ
Our allies are being attacked.
แล้วมันก็จะขับมาช่วยเรา แต่น่าตกใจอย่าง ทำไมแกไม่มาทีเดียวหมดนี่เลยชนะเลยเนี่ย
Our allies are being attacked.
ผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะฮะ ยังไม่ spawn อีกเหรอ ขึ้นกันหมดแล้วนี่ spawn สิ หรือว่าเขารอเพื่อนเราก็ไม่รู้นะฮะ งั้นผมจะ ลุยต่อนะ มันต้อง spawn <laughs> มันไม่ spawn นี่คือ เดี๋ยว GG แล้วครับท่านผู้ชม ไม่ spawn เหรอ โอ้โหแบบนี้ก็ลำบากสิ
Our allies are being attacked.
ผมต้องการ unit พิเศษอุ้ย เดี๋ยวนะ2 turret นะครับ SCV 2มันต้าน damage เราไม่ได้ แป้ม อุ้ย siege tank ใจเย็นๆ Ghost อ๋อขนาดเปิดโล่วะเนี่ย เดี๋ยวนะผมเก็บ turret ตัวนั้นก่อนดีกว่านะเพื่อจะเอาออร่าตรงนี้ออกจะได้เข้าไปเคลียร์ตรงนั้นได้ แป๊บเดียวนะครับ เติมหน่อย เข้า ตัวนี้ นั่นแหละเรียบร้อย stun ให้โดน siege ด้วยเก็บ siege ก่อนดีกว่า โอเคเรียบร้อย โอ้โหเราก็เกือบเหมือนกัน Medic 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 นั่นแหละ เนี่ยครับเขาไม่มี Diamondback ออกมาช่วยเลยเหรอสักคันหนึ่ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ จริงดิ ผมขอไปดูอีกรอบนะ ในความรู้สึกผมคือมันต้องส่งออกมาสิ อย่าบอกว่ายากสุดไม่ส่งอ่ะ อย่างนี้มันก็ดันยากเลยนะ
Our allies are being attacked.
เติม ผมขอไปดูอีกรอบนะครับยอมเสียเวลาดีกว่าโหแทนที่จะดันเข้าไปลึกๆแล้ว เพราะเดี๋ยวมันจะมีความยากข้างในแบบหนาๆอยู่อะรอเราอยู่ ไม่สปอนเลยเหรอ อียา โอ้โห เดี๋ยวมันแบ็คบอก เขาไม่มาเลยครับไม่คิดจะช่วย
Our allies are being attacked.
เราเลย แล้วให้เรามาช่วยเขา เดนอพูดเหมือนกับว่าเขาจะช่วยเราแต่เขาก็ไม่ช่วย ใจดำจัดๆนะฮะงานนี้ Siege Tank อุ๊ยอะไรเนี่ย Siege Breaker มาอีกแล้ว เพื่อนเราหายนะ ไม่ทันละเพื่อน SCV เรา เดี๋ยวนะผมจะพยายามเข้า turret นะครับ โอ้ยแรงอะแรงมาก แป๊บเดียว เพื่อนเราก็ เหมือนยังสร้างไม่เสร็จเหรอนู่นกำลังมารวมๆกัน ตายตายตายแบบนี้ตายแน่ แบบนี้เข้ายากครับ เปิดโล่ เก็บมันก่อน แรงนักใช่ไหม เออนั่นแหละแรงนักใช่ไหม เออนั่นแหละ เย้ย รอ
What's cracking?
นั่นแหละครับ มาฮิว โอ้ยเกือบตาย <laughs> ตามมาตามมา ใช่ครับผมเคลียร์ให้หมดแล้ว นั่นละฮะเติมไป เยี่ยมโอ้ยยังจะมีอีกเยอะครับผม ได้ สีก่อนสีก่อน เรียบร้อย Energy ครับ โอเค เรียบร้อยไป ปล่อยเพื่อน ตรงนี้อีกจุดหนึ่งหวังว่าตรงนี้จะมีเพื่อนมาช่วยเรานะ
Close to the second military cell block, Tosh. Feel like making some new friends?
Don't you worry about us, Tosh. We'll keep them busy while you free the prisoners.
ซีแทงหลัง ตันก่อนเลย1 2 ตัน
Rolling now.
ยิงประมาณ2 นัดตัน1 ครั้งนะครับ
Keep them busy while we establish our forward position.
โอเคขอบใจผมช่วยเพื่อนก่อนข้างล่างตรงนี้อีกที่หนึ่ง
Our allies are being attacked.
จุดที่ 2เป็น quest เสริมนะครับ มันจะมีลาเวนใช่ขยับไปขยับมาลาดตระเวน เป็นจังหวะนะ เราก็พยายามหลบได้อยู่ โอเคเรียบร้อย แค่นี้มันก็ไม่เห็นเราละ
Our allies are being attacked.
แล้วเราก็ยิงฟรีไป อ่าฮะ เรียบร้อย
Now those boys are free, we can bust this place wide open. Great job, Tosh.
เยี่ยมมากเลยแค่นี้ก็เปิดอิสระให้กับนักโทษอย่างเต็มรูปแบบแล้ว รู้จักชมนะเรนอนะ มาช่วยแล้ว เติมเลือดหน่อย เติมเลือดหน่อย medic จ้ะ ใช่ ซีดมาอีกละ อาราผม เอา ไม่ได้ครับตัดกำลังเราไวมากเลยซีดเนี่ย โอเค
Tosh, we got a nuke ready for launch.
เนี่ย Diamondback ไม่ออก
Ain't a target.
ครับตรงนี้ก็ไม่ออก
Just don't call the strike in too close.
ด้วยอ่ะ ยากละ อ่ะโอเคมี Ghost ด้วยครับ ช่วยเฉยๆแต่ก็ไม่ออกนี่ Siege Tank ด้วยซ้ำเนี่ย แต่ Siege Tank ก็เงียบกริบเลยนะฮะ ขอบคุณที่ไม่ช่วยจะดันยังไงเดี๋ยว เอา ได้แหละแต่มันยาก แป๊บนะครับ ให้ตายเถอะมี nuke ตอนนี้เราได้ของเล่นใหม่นะครับ nuke strike แต่มีทั้งด่านนะฮะใช้ได้แค่4ลูกนะ Siege อยู่ข้างบนตรงนั้น ด้วยนะครับ อยู่มุมสูงกว่าเราเราเลยไม่เห็นมัน มาอีกแล้ว ห้ามยิง1 2โอเค เนี่ยเราโอ้โหขับมาถึงนี้เลยเหรอ เอาว่ะ มีแค่ turret ไม่พอ ลาเวนมาเสริมอีกเอา SCV มา ทางไปด้วยกันนั่นแหละ เติมหน่อยนิจี้ใช่เดี๋ยวช่วยเอง นั่นแหละครับ ในเมื่อมันไม่ให้ไม่เป็นไรเนี่ยแล้วเราไปช่วยทำไมเนี่ย เขาไม่ส่งกำลังเสริมออกมาเลย สุดยอด อย่างเศร้า Ghost มี Ghost ด้วย หาย ลาเวนมา เย้ย <laughs> โอ้โห รอไป Energy ผมจะหมดจะเจย เติมหน่อย เดี๋ยวผมต้องหาจังหวะลงนุกแล้วนะครับว่ากะจะเก็บไว้ใช้ตรงนี้แหละ แล้วผมเจอแล้วหนึ่งลูก2 ตอนเลยเหรอ สักครู่ครับ เก็บ siege tank ก่อน เอานะ3 2อย่าเข้าไปใจเย็นๆของใหญ่มาแล้วโอ้หายฮะ ลาเวน turret โอ้โห เดี๋ยว battlecruiser แบบ elite แจ็คสันรีเวนครับผม นี่มันน่าลงอีกลูกไปเนี่ยเดี๋ยวจังหวะนี้แหละ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมันตาม damage มามันตาม damage มา นั่นแหละโดนไล่ที่แล้วอุ้ย ไปให้ตาย medic ผม ถอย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  ใช่ เดี๋ยวรอเพื่อนมา โอ้ยดันยาก เอ้า
Our allies are being attacked.
โอเค เติมหน่อย มันผมยังคาใจอยู่เลย มันไม่ออกมาจริงดิกำลังทรงกำลังเสริมคือไม่มีเลยเหรอ แล้วแค่นี้เนี่ยนะ จะดันขึ้นบ้านเขา เดี๋ยวนะ ผมเลี้ยวขวาก่อน
Our allies are being attacked.
ถ้าจำไม่ ผิดเนี่ยใช่นี่มันจะมีจุดกำเนิดลาเวนอยู่ครับ ผมจะไม่ให้มันสร้างลาเวน เราจะตัดการสร้างลาเวนของมัน หวังว่านะ แล้วผมเอา medic <laughs> ลาก medic มาด้วยเฉย ก็ดีนะครับ
Our allies are being attacked.
เอา แบบ แล้วก็ตรงนั้นถึงไหม ไม่ได้ ไม่เป็นไร ยิงตรงนี้ได้ไหม ได้นะครับ tech reactor เนาะทำให้มันสร้างลาเวนได้ ตัด tech reactor ซะก็ลงลาเวนไม่ได้แล้ว มาแล้วนะ แสดงว่ามีข้างในอีกป่ะ เย้ย ไม่ทันเปิดโล่ไม่ทันมือผม
Our allies are being attacked.
ห้ามซ่อม เรียบร้อย แค่นี้ก็สร้างไม่ได้แล้ว นี่ถ้าได้ตรงนี้อีกฐานหนึ่งนะ ตัดมันไม่ให้มันสร้าง medic นะครับ
Our allies are being attacked.
เอาตามมาเหรอเนี่ย สุดยอด ดูดิ แล้วมันดันไปนู่นแล้ว โอ้ siege tank ขอหน่อย ดูดเลือด เติมมานะ ผมต้องหาจังหวะใช้ เพื่อเก็บเจ้ายานแจ็คสันรีเวนนะครับ ระวังซีครับ นี่ไง จังหวะนี้แหละ ให้มันโดน2 siege Surprise motherfucker แบม รู้เรื่อง อุ้ย ลูกเดียว แจ็คสันบอกงานงอก พังหมดนะครับ ถ่วงเวลาไว้ ไม่ต้องหวังฮิว ไม่มีให้บอกเลย นี่แน่ยิงตาม
Our allies are being attacked.
แล้วมันมีเฮลลงเฮลเลียนครบ แล้วทีมเราไม่มีอะไรเลย มีแต่ Marauder พวก bio ครับ เนี่ยเรามีแต่ bio อ่ะ แต่มันมีทั้ง tech ทั้ง bio บ้าไปแล้ว ทั้งอะไรนะ mechanic แล้วก็ bio นะ อุ้ย ปวดหัวเลย เอ้า
Our allies are being attacked.
อึ๊บ ค่อยๆเล่นครับ สู้ๆเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนแป๊บนึง อันนี้น่าจะยิงฐานใหญ่ได้เลยเยี่ยม
Our allies are being attacked.
ลาเวนมา ชื่อไปซะ มาซ่อมเหรอไม่ให้ เปิดโล่นั่นไงเรียบร้อย
Not enough energy.
ฮ่า เดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ก่อน เราเหลือ2ลูกนะครับกะจะยัด2ลูกตรงนี้เลยเพราะว่า
Our allies are being attacked.
Planetary Fortress มัน 1,500เนาะ แล้วลูกนึงเนี่ยมัน750นะครับบวกอีก200กับพวกโครงสร้างถ้าพวกตึกเนี่ยจะทำ damage เป็น900นะครับลูกละ950ถ้าโดนตึกนะ แล้วก็อันนี้มันมี1,500ครับ952ลูก ก็ประมาณ
Our allies are being attacked.
1,500พอดี ใช่ไหม ก็จะบึ้มพอดีเลย ฉะนั้นผมก็เลยว่าจะสแปมลงตรงนี้เลยนะ แต่มันได้ทีละลูกแต่ก็ไม่เป็นไร ก็นั่นแหละฮิวกันไหม ซีดอีกแล้ว ไม่ให้ไม่ให้ โอเค มาครับลูกแรก ยิงยังไงให้คุ้ม ประมาณนี้ Surprise motherfucker นั่นแหละครับ มี siege ตรงนั้นด้วย2เหรอเนี่ย2 siege เหรอเก็บก่อนเปิดโล่ยิง นั่นแหละถอย
Our allies are being attacked.
เราเก็บ siege นี้ใช่ครับ เหลืออีกหนึ่ง เอาครึ่งตรงนั้นให้มันโดนฐานนี้ด้วยนะฮะ เปิดโล่ซะ ใช่
Not enough energy.
เติมเลือด
Not enough energy.
เฮ้ยเติม energy stun siege tank ยังอีกเหรอโอ้แสดงว่ามันมีเกราะเนาะลืมคำนวณเกราะไป เขามี armor 3ครับก็ว่าแหละมันเลยไม่พัง
Our allies are being attacked.
ไม่เป็นไร เอาให้พังอีกจะได้ไม่ต้องมี SCV มาซ่อม มา ใจเย็นเพื่อนเติม energy หน่อยครับ ตอนนี้มันเหลือล่อยหลอกับเราแล้ว ระวัง siege tank ไอ้บ้าเอ้ยลืมเก็บ siege tank ข้างล่าง เห็นนะฮะ siege tank เหรอ โอเคแค่นี้ก็ไม่เห็นแล้วละ แล้วก็ตัวนี้ Factory ครับ
Our allies are being attacked. Not enough energy.
ตัด Tech Reactor ก่อน มันไม่มีใครซ่อมมาด้วย จะลำบากนิดนึงนะฮะ ตัด Tech Reactor มันจะได้เหลือแต่ Hellion เนาะ อันนี้ตรงนี้ก็จะเหลือแต่ไวกิ้งนะครับ โอ้เล่นลำบากโอเคเขาไปเคลียร์ข้างบนแล้ว งั้นผมเคลียร์ข้างล่างลงมาเพื่อนเยี่ยม
Our allies are being attacked. Not enough energy.
Siege tank มันสร้างได้ไงเนี่ยเรา <laughs> What the fuck ผมตัด tech reactor แล้วคุณไม่มี tech reactor คุณไม่มีสิทธิ์สร้าง siege tank โอ้เกม เอาใจ AI จริงๆเลย อะไรเนี่ย
Our allies are being attacked.
มันก็ลงลาเวนได้ดิ แต่มันก็ไม่ลงนะ ดีแล้วนะแค่นี้ก็วุ่นวายพอ สู้ๆข้างบนอ่ะ โอ้ย ปวดหัวแทนเลยฮะ ไม่มี tech reactor แต่แบบ siege tank ออกมาได้ไง แบมเยี่ยมข้างบนอีก3ทางสุดท้าย อันเดียวแล้ว โอเค ข้างบน จึงหนึ่งก็เอานะฮะนับหมดโอ้ยเรียบร้อยขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผมถือว่าผ่านแล้วไอ้ทอชก็หลุดออกไปแล้วโนวาก็จะแบบมีความเกลียดเรนอเข้าไส้เลยนะฮะหลังจากนี้
Heaven help you now.
<laughs> กลายเป็นศัตรูแบบกับเรนอเลยนะ แต่บอกเลยผมชอบโนวามากกว่าเยอะแหละแต่ก็ มาเล่นให้ดูนะครับขอบคุณมากเนาะสนุกสนานกันนะครับเดี๋ยวยังไงมาต่อกันตอนต่อไปนะไล่เก็บตกให้ครบนะครับแล้วก็มาดูความสำเร็จที่ผมตั้งใจไว้เนาะให้มันขึ้นที่หน้าเมนูหน้าประวัติของเรานะครับหน้าโปรไฟล์เราว่าผ่านแบบยากสุดแล้วของ Terran Campaign ประมาณนี้ขอบคุณที่มาสนุกกันด้วยกันนะฮะเดี๋ยวมาสนุกกันต่อคลิปหน้าเนาะคลิปนี้บอกลากันก่อนแล้วกันสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม